สวัสดีครับผม สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ สวัสดี เอฟ ซี วีระพลการช่างออนไลน์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมวีระพลการช่างเช่นเคยนะครับ ผู้ดำเนินรายการแล้วก็ดำเนินรายการแต่เพียงผู้เดียวนะครับ วันนี้จะพามาตัดโซ่ครับ ไม่ได้ว่างงานหรอก แต่ไล่เก็บงานเก่าอยู่นะครับ ไล่เก็บงานให้มันเสร็จๆไปเป็นคันๆก่อนครับ เดือนหน้าก็จะรับงานน้อยลงแล้วนะครับ งานซ่อมเครื่อง งานซ่อมเครื่องที่คาอยู่ตอนนี้ก็มีหนึ่งสองสามสี่คันนะครับสามสี่คันนะครับเดือนหน้าจะรับงานน้อยแล้วพฤศจิกาผมจะกลับบ้านครับ กลับหลายวันเลยนะครับ โซ่เวฟร้อยสิบไอนะครับ เวลาเราเปลี่ยนโซ่สเตอร์เนี่ย ข้างหน้าสิบสี่ข้างหลังสามสิบหกนะครับ ถ้าเป็นเจ้าถ้าเป็นเดิมๆโรงงานมันจะเป็นชุดโซ่สเตอร์สี่สองศูนย์มานะครับ ยาวข้างข้างหน้าเบอร์สิบสี่ สิบสี่ฟัน ข้างหลังสามสิบเจ็ดฟันนะครับ แต่เนี้ยผมลดลดลงมาจากโรงงานฟันหนึ่งเป็นสิบสี่สามหกนะครับ ซื้อโซ่มายาวร้อยแปดข้อนะครับ มันต้องตัดนะครับ เราจะตัดวิธีไหน มันมันมีข้อคู่กับข้อคี่ นี่ จริงๆมันต้องตัดออก มันเวฟร้อยสิบไอมันจะใช้อยู่ประมาณร้อยสี่ข้อ นี่แหละ ผมซื้อมาร้อยแปดข้อนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดให้ดูนะครับ จริงๆมันต้องตัดข้อนี้นะครับ ต้องตัดข้อนี้ เดี๋ยวจะลองทำตัดตัดผิดให้ดู ถ้าตัดผิดมันจะเป็นยังไง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดข้อ อันนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ทั้งหมดมันร้อยแปดข้อ นับออกหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อันนี้เราเราตัดข้อที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เดี๋ยวจะตัดข้อที่หกให้ดูว่าตัดตัดข้อที่หกมันจะเป็นยังไง นี่ชุดตัดโซ่ผมจะเป็นในลักษณะนี้นะ ก็จะมีตัวหมุน หลายคนใช้บล็อกลมยิงปื๊ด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 มันไม่จำเป็นหรอกครับ เอามือหมุนมันก็หลุดแล้ว โซ่พระอาทิตย์เนี่ยมันไม่ได้ตอกสี่มุม มันตอกแค่สองมุม ใช้ตัวนี้ดันออกมันก็ดันออกได้แล้วเนี่ย อ่า หลุดแล้ว แล้วก็คลายตัวนี้ออก นี่เห็นไหม อันนี้ถ้าตัดผิดมันจะเป็นแบบนี้ ถ้าเราตัดผิดต้องมันจะเป็นแบบนี้ นี่เวลาเราใส่กิ๊บล็อกโซ่มันจะใส่ไม่ได้ เห็นไหม ข้อโซ่มันก็จะ มันก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับ นี่จริงๆเราต้องตัดตรงนี้ออก นะครับ ถ้าเราตัดอย่างนี้มันจะใส่ข้อต่อโซ่ไม่ได้ นะครับ อ่า เวลาตัด เวลาตัดให้มันให้มันเหลือให้มันเหลือเป็นอย่างนี้ ไม่ใช่ให้มันเป็นซี่ผ่าอย่างนี้ นี่ ถ้ามันเป็นซี่ผ่าอย่างนี้คือเราตัดผิดนะครับ นี่ นะครับ นี่ถ้าเราตัดถูกต้องมันจะเป็นข้อต่อในลักษณะนี้ใช่ไหม มันจะไปเข้าอย่างนี้ ปึ๊บ แล้วเราก็จะใส่กิ๊บล็อกได้เลย นะครับ นี่สมมติว่าเนี่ยเราตัดถูกข้อมันก็จะใส่กิ๊บล็อกได้เลยเห็นไหมเออนั่นแหละ ถ้าเราตัดผิดล่ะ ถ้าเราตัดผิดเหมือนที่ผมเจตนาตัดให้ เอฟ ซี ได้ดู อ่าเข้าอย่างนี้ใช่ไหม นี่ มันจะเป็นในลักษณะนี้ นี่เห็นไหม นี่มันเป็นอย่างนี้ มันจะใส่กิ๊บล็อกก็ได้ ข้อต่อโซ่ก็ได้เราต้องตัดใหม่ นะครับ นี่ต้องตัดตรงนี้ ให้สังเกตตรงนี้ สังเกตตรงนี้ นี่สังเกตแบบนี้ อย่าไปตัด ถ้ามันจะมีประกับใช่ไหม นี่อันนี้มันจะเป็นประกับ ถ้าเราจะตัดเราจะไปตัดข้อนี้ ถ้าเราจะตัดอย่าไปตัดข้อนี้ ให้มาตัดข้อนี้ ให้มาดันสลักข้อนี้ออก นะครับ นี่ครับแล้วก็ดันออก ให้มันเหลือระยะไว้นะครับอย่าอย่าให้มัน ไปตัดตึงเกินให้มันมีระยะด้วย นี่ครับ นี่ เห็นไหมถ้าเราตัดถูกต้องมันจะเป็นแบบนี้ นี่ครับ มันจะเป็น ทำไว้ให้มือใหม่ดูนะ คนที่เป็นช่างอยู่แล้ว ให้เลื่อนผ่านได้เลยนะครับ เราเราไม่ว่ากัน นะครับนี่มันจะใส่ข้อต่อโซ่ได้พอดีเลย ปึ๊บถ้าเราตัดแบบที่ผมตัดเมื่อกี้อันนั้นเขาเรียกว่าผิดข้อผิดแบบ เราก็ใส่ใส่ปิ้นล็อก ประคองตรงกลาง ผิดอันผิดอัน นี่อันนี้ นี่ ก็ใส่ปิ้นล็อก นี่เรียบร้อย อ่าเวลาเราตั้งโซ่ เวลาที่เราตั้งโซ่นะครับ เวลาที่เราตั้งโซ่ พยายามอย่าให้มันตึงเกินอย่าตั้งให้มันตึงเกินอันนี้ก็ถือว่าหย่อนอยู่ นะครับเราก็ ตั้งให้มันพอดี เวลาเราตั้งตึงเกิน ถ้าเราตั้งตึงมาก ถ้าเราตั้งตึงมากมันจะเกิดอะไรขึ้นเวลาไปซ้อนผู้โดยสาร หรือมีคนซ้อนเนี่ยโซ่มันจะตึงทันทีเพราะโช้คมันยุบ มันต้องตั้งเผื่อ เผื่อคนซ้อนด้วยครับ นี่ตั้งประมาณนี้ อันนี้ก็ถือว่าตึงแล้วเนี่ย ตึง ตึงครับ นี่ให้มันเหลือประมาณนี้ นี่ให้มันอยู่ประมาณนี้นี่ นี่ครับ ประมาณนี้ ตึงเกินไม่ได้ ต้องเผื่อระยะ นั่งด้วยให้มีคนนั่งคนซ้อนนะครับนี่ให้มันหย่อนประมาณนี้ นี่ครับ นี่แหละแล้วเวลาโช้คมันยุบตัว โซ่ก็จะตึงขึ้นอีก รถคันนี้ทำหลายอย่างมากครับ เครื่องทำใหม่ทั้งตัว ตีบาลูกปืนเครื่องใหม่ ตีบาลูกปืนข้อเหวี่ยงใหม่ข้างซ้ายนะครับแล้วก็ ตีบาลูกปืนข้างซ้ายแล้วก็ลูกปืนห้องเครื่องทั้งหมดใหม่หมด เปลี่ยนโช้คหลัง เปลี่ยนสวิงอาร์มเปลี่ยนยางรองโซ่เปลี่ยนโซ่สเตอร์ผ้าเบรกยางนอก มิชลิน โช้คหลัง วาย เอส เดิมโรงงาน ทรงเดิมนะครับโช้คหลัง วาย เอส ทรงเดิมโรงงาน แล้วก็ชุดโซ่สเตอร์ เครื่องใหม่ทั้งลูกนะครับ
เนี่ยได้หวยงวดนี้เราได้
ฮะ
เนี่ย เบอร์ที่ช่อง
อะไร
หวยจะออกเบอร์ที่ช่อง
ออกก็ออกตัว
ตัวเลยอ่ะ โอ้ย ไม่มีคนว่ะ
เงียบกิ๊บเลยเหรอ
เออมานั่งคอยเวลา เดี๋ยวไม่ยุ่งกับรถทำงาน โอ้วิ่งหารถ ไป เอารถดีๆไม่มีคนจะ ขึ้นรถ
อืมเนี่ยครับเรียบร้อยแล้วนะที่ผมตัดโซ่ไว้ นะครับเนี่ยผมก็จะตั้งให้มันมีระยะประมาณนี้แหละ นะครับนี่ให้มันเวลาเราแตะให้มันเกือบ เกือบถึงสวิงอาร์มอ่ะ เหลืออยู่ประมาณครึ่งข้อมือจะถึงสวิงอาร์มนะครับเวลาเรานั่งเนี่ยมันจะพอดี นะครับยิ่งไปซ้อนผู้โดยสารหลายคน ถ้าเป็นเนี่ยเนี่ยเหลือรถป้ายเหลืองเนี่ย ต้องตั้งหย่อนไว้เลย นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งโซ่ใหม่ อย่าไปหยอดน้ำมันนะครับ ให้ใช้จระบี ทาไปที่ข้อโซ่นี่แหละเดี๋ยวมันก็จะ เนี่ยทาตรงนี้ ทาตรงนี้ แล้วก็หมุนไปเรื่อย จะให้โซ่มันไปให้จระบีมัน นี่ครับ ยิ่งข้อโซ่ที่มันยืดเยอะๆแล้ว ยิ่งไปตั้งตึงมันยิ่งดังเด้อ นะครับ นี่ผมจะใช้ประมาณนี้ ทาไว้อย่างนี้แหละ นะครับ เสร็จแล้ว ทาไว้ประมาณนี้ เสียง เสียงเจระบี
เป๊ะเลยว่ะ
เสียงเจระบีจะดังประมาณนี้นะครับแล้วก็ นี่ประมาณนี้ ครับมีตึงบ้างมีหย่อนบ้างนะครับเดี๋ยววิ่งสักวันสองวันก็จะพอดี นะครับมือลิงแล้วก็ คลายน็อตตัวนี้ออกขยับหาได้นะครับขึ้นอยู่กับประสบการณ์คนที่ทำให้ นะครับแต่เครื่องยังไม่ได้ติดคอท่อก็รั่วคอท่อก็ขาด สนิมกินเดี๋ยวรอบบ่ายไปซื้อคอท่อมาเชื่อม ว่าจะส่งงานเสาร์อาทิตย์นี้แหละควันเนี้ย นะครับประมาณนี้ นี่ครับชุดโซ่สเตอร์เก่าที่เปลี่ยนทิ้ง นะครับนี่ครับอะไหล่เก่า อะไหล่เก่าที่เปลี่ยนออก โช้คหลัง พวกก้ามปูเกียร์พวกแผ่นคลัตช์ นี่ครับเปลี่ยนทิ้งหมดเลย สวิตช์ไฟเกียร์ว่างต่างๆนานาอันนี้ก็อะไหล่เก่าที่ลูกค้าเปลี่ยนทิ้งยังไม่ได้ เก็บ ลงถังเศษเหล็กนะครับ อะไหล่เครื่องทั้งนั้นเลย เก็บเดี๋ยวจะเก็บขายเศษเหล็กให้หมดเลย นะครับประมาณนี้นะครับเทคนิคในการตัดโซ่ของผมใส่โซ่นะครับก็มีประมาณนี้แหละขอบคุณครับ สวัสดีครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับสวัสดีครับ